ฝั่งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าก็คือกลุ่มคนที่เหลืออยู่จากการควบคุมตัว พวกพวกเขาเหล่านี้ก็คือ พวกเขาเหล่านี้แล้วก็รวมถึงหนูด้วยเนี่ย พวกเราคือลูกหลานของคนที่โดนจับกุมของคนที่โดนคุมขัง จากเหตุการณ์ที่โดนสลายการชุมนุม เพียงแค่ว่าเขาต้องการที่จะมาทวงสัญญา ทวง เอ็ม โอ ยู ที่รัฐบาลได้ทำร่วมกับเครือข่ายจะนะรักถิ่น ว่าจะมาศึกษาศักยภาพของพื้นที่กันใหม่ มาดูกันว่าพื้นที่จะนะควรที่จะพัฒนาไปในทิศทางไหน เหมาะสมหรือไม่ที่จะเอามาแลกกับนิคมอุตสาหกรรม วันนี้ค่ะ พวกเราลูกหลานของชาวจะนะเนี่ย มายื่นหนังสือให้กับกรรมาธิการ กรรมาธิการการยุติธรรมการกฎ การกฎหมายยุติธรรมและมนุษยธรรม ทั้งนี้เนี่ย พวกเราอยากที่จะให้ตรวจสอบการสลายการชุมนุม การสลายการการชุมนุมที่ผ่านมาว่ามันเหมาะสมหรือมันเหมาะสมหรือไม่ที่จะสลายการชุมนุมชาวบ้านแบบนั้น สอง ให้ตรวจสอบกระบวนการโครงการนิคมอุตสาหกรรม ตรวจสอบกระบวนการโครงการนิคมอุตสาหกรรมทั้งหมด และก็ให้ตรวจสอบการทำงานของสบตด้วย ว่ามันสมควรหรือเปล่า ที่สบตเองผู้ที่เป็นขัดแย้ง ผู้ซึ่งเป็นความขัดแย้งของชาวบ้านเนี่ย สมควรที่จะเป็นคนทำ เอส อี เอ หรือไม่ ทั้งนี้เนี่ย สัญญาที่ให้กับพี่พี่น้องชาวจะนะเนี่ยเขาเองก็มีความเจ็บปวดมากที่เขาโดนหลอกมาเป็นปีๆเนี่ยซึ่งเชื่อว่าการทำ เอ็ม โอ ยู เนี่ยมันไม่ใช่แค่จะนะที่เดียว มันไม่ใช่แค่จะนะที่เดียวค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ย พวกเราเองก็อยากที่จะให้กรรมาธิการเนี่ยตรวจสอบอย่าง ถึงที่สุดค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนที่ติดตามอยู่ทางบ้านนะครับ ผมในฐานะโฆษกของกรรมาธิการรังสิมันต์ โรมนะครับ ก็ เรานะครับได้ทั้งผมพี่อดิรันแล้วก็กรรมาธิการการกฎหมายเราได้ติดตามเรื่องนี้นะครับ ก็ทั้งเมื่อวานแล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราใช้เวลา อยู่ใน ที่สโมสรตำรวจเนี่ย ก็เรียกว่านาน เราได้เห็นปรากฏการณ์หลายอย่างที่ต้องยอมรับว่า น่าผิดหวัง ในวันที่มีการสลายเราเรามีความหวังนะครับเรามีความหวังว่า เราสามารถที่จะแก้ไข สถานการณ์ให้มันดีขึ้นได้ หลังจากที่มันมีความ ผิดพลาดสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นที่เกิดณขณะที่มีการสลายการชุมนุม เราก็หวังว่า พี่น้องประชาชนที่ถูกควบคุมตัวจะไม่ถูกดำเนินคดี อาจจะถูกกันเป็นพยานนะครับอาจจะมีการพูดคุยกันแล้วนำไปสู่การแก้ปัญหาทางออกของคณะระยะยาว แต่น่าเสียดายหลังจากที่เราประสานงานมาโดยตลอดเราไม่ได้รับสิ่งนั้น แล้วมันทำให้ พี่น้องประชาชนนะครับที่มาเรียกร้องในเรื่องนี้เขาถูกดำเนินคดี ซึ่งหลายคนก็ต้องยอมรับว่าอายุเยอะ แล้วอยู่ไกล หลังจากนี้ก็จะมีภาระที่จะต้องถูก มาขึ้นลงขึ้นศาลมาที่สถานีตำรวจซึ่งผมเข้าใจว่าวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมจะเป็นวันแรกที่จะต้องมารายงานตัวที่สถานีตำรวจ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่พี่น้องชาวจะนะออกมาเรียกร้องให้มีการรักษาสัญญา ผมเข้าใจว่ามันอาจจะมีความผิดพลาดอาจจะไม่มีความต่อเนื่องในการแก้ปัญหาแต่เราสามารถสร้างกระบวนการในการพูดคุยกันเพื่อหาทางออกได้ แต่กระบวนการพูดคุยยังไม่ทันจะเกิดขึ้นก็มีการสลายการชุมนุมเสียแล้ว ผม ในฐานะของกรรมาธิการที่ มุ่งมั่นในเรื่องของการ ป้องกันการรักษาเรื่องสิทธิมนุษยชน ก็ขอเรียนกับพี่น้องทุกคนนะครับว่า เรามีความจริงจัง และเราก็ไม่อยากจะเห็นการสลายการชุมนุมแบบนั้นเกิดขึ้น เรารู้สึกเสียใจนะครับที่มันมีการสลายการชุมนุมแบบนั้น เมื่อคืนผมคุยกับทางพี่ศิระนะครับ เราก็เห็นตรงกันว่าเราควรที่จะต้องทำอะไรบางอย่างนะครับเราไม่สามารถปล่อยให้เจ้าหน้าที่ของรัฐใช้อำนาจตามอำเภอใจในการสร้างความรุนแรงกับพี่น้องประชาชน เราเห็นตรงกันนะครับว่าในการมารวมตัวของพี่น้องประชาชนเนี่ย สี่สิบห้าสิบ คนเนี่ยไม่มีความรุนแรงอะไรเลยนะจากพี่น้อง ขณะที่มีการสลายการชุมนุมยังดูอาอยู่เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยในเมื่อการควบคุมการชุมนุมไม่เป็นเหตุเป็นผล กรรมาธิการการกฎหมายในฐานะที่เรามีภารกิจนี้ เราก็มีความจำเป็นที่จะต้องทำหน้าที่ ซึ่งอาจจะต้องเรียกร้องนะครับ เรียกกับผู้เกี่ยวข้องทุกคนนะครับ แล้วก็รวมถึงผู้บังคับบัญชาในหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยเพื่อมาพูดคุยกันแล้วหาทางออก ด้านหนึ่งหาทางออกว่าเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไปแล้วเนี่ยตกลงมันผิดไหม สิ่งที่ท่านทำเนี่ยท่านรู้สึกว่ามันเป็นการทำที่มันละเมิดต่อกฎหมายไหม ซึ่งอาจจะต้องหาผู้รับผิดชอบต่อไป อันที่สองเราจะมีแนวทางในการป้องกันไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในอนาคตอย่างไร อันนี้ก็คงเป็นภารกิจที่เราจะต้องทำต่อไปนะครับ พี่อดิรัน พี่ศิระจะเพิ่มไหมครับ
ครับ ผมในฐานะประธานกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ผมย้ำนะครับ คือสภาผู้แทนราษฎรนะครับกรรมาธิการนี้เป็นตัวแทนของประชาชนนะครับ ของคนทั้งประเทศผมได้ปรึกษากับคณะกรรมการไม่ว่าจะเป็นท่านอนิรันดร์ท่านโลมนะครับว่าเรื่องนี้ต้องมีการตรวจสอบนะครับการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับว่ามีเหตุอันควรยังไงถึงจะต้องสลายการชุมนุมและดำเนินคดีกับผู้ชุมนุมซึ่งเท่าที่ทราบมาว่าไม่มีอาวุธนะครับและชุมนุมโดยสงบนะครับใช้วิธีใช้เอ่ออะไรเป็นบ่งบอกว่าการชุมนุมนะครับการที่มาหน้าทำเนียบเนี่ยต้องสลายหรือไม่สลายต้องมีเสียงตบมือเท่านั้นใช่ไหมครับต้องมีเสียงเชียร์รัฐบาลเท่านั้นหรือครับถึงการชุมนุมถูกกฎหมายแต่เที่ยวนี้เขามาเรียกร้องสิ่งที่เอ่อเขาคิดว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมก็ฟังเขาบ้างนะครับตั้งแต่เปลี่ยนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเป็นท่านพลตำรวจโทสำราญนวลมาเนี่ย ท่านมี การปฏิบัติกับ ผู้ชุมนุม รู้สึกว่าจะ เด็ดขาด มากกว่าผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านที่แล้ว ก็ขอชื่นชม แต่ก็ต้องไปดูเรื่องของกฎหมาย ว่าการสลายการชุมนุม มีขั้นตอนอะไรหรือไม่ การที่รวมตัวกันเนี่ย เป็นการชุมนุมทางการเมือง หรือการชุมนุมเรียกร้องสิทธิที่เขาควรจะได้ ก็คำนึงถึงตรงนี้ด้วย ส่วนการพิการของเราเนี่ย เราเห็นภาพผมยังตกใจเลยผมนอนตื่นขึ้นมาเออ สี่สี่ทุ่มผมเปิด เฟซบุ๊ก แล้วมีการไลฟ์สดมีการใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุม ผมคิดว่าเป็นเป็นเป็นภาพเก่า ไม่มี เขาลางที่จะมีการชุมนุมและต้องโดนโดนสลายการชุมนุมโดนจับกันขนาดนี้ ไม่มีเลย เขามากันแค่ ไม่ไม่ ไม่เยอะแล้วมีเด็กเยาวชนและสตรี ไม่มีอาวุธ ทำไมไม่ใช้ระบบการเจรจาหรือว่าทางผู้ชุมนุมต้องตบมือเชียร์รัฐบาลเท่านั้นถึงจะปล่อยให้ อยู่หน้าทำเนียบได้ นะครับก็เราจะ เราพิจารณาแยกเป็นสองประเด็นประเด็นแรก เราจะขอตรวจสอบ การใช้กฎหมายบังคับใช้กฎหมายของตำรวจ ว่าเป็นไปตามกฎหมายหรือไม่ นะแล้วก็ ส่วนที่สอง จะไปตรวจสอบเรื่องนิคมอุตสาหกรรมจะนะ ว่าเป็นเป็นเป็นการละเมิดสิทธิชุมชนเขาหรือไม่ นะครับจริงอยู่คอรอมอให้สสปตเนี่ยเป็นคนทำ สำรวจประชาวิจารณ์นะครับแต่ก็ต้องฟังเสียงส่วนน้อยหรือส่วนที่คัดค้านที่คนไม่เห็นด้วย ทำยังไงให้มันเป็นเป็นการที่ ยุติธรรมนะตรงไปตรงมา ตอนนี้ ตอนนี้เรา มีความประชาชนเนี่ยไม่เชื่อมั่นในการทำทำงานของของรัฐเนี่ยทำยังไงถึงจะสร้างความเชื่อมั่น ให้กับประชาชน นะแล้วก็รัฐไปด้วยกันให้ได้นะครับ ส่วนของการลงพื้นที่เนี่ย เราก็จะลงพื้นที่ไปดูดูเรื่องของจะนะนะครับเรื่องของนิคมแล้วก็เรื่องของการทำประชาวิจารณ์ที่เป็นไปตามกฎหมายหรือไม่นะแล้วก็ตรงไปตรงมาหรือไม่นะครับก็จะต้องไปดูและกระทบสิทธิชุมชนเขาไหม และจากที่ คร่าวๆได้ข่าวมาว่าพื้นที่ตรงนั้นมันไม่น่าเป็นพื้นที่อุตสาหกรรม ไม่น่าเป็นเอ่อนิคมได้ นะครับเราก็ต้องไปให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายนะไม่ใช่ว่าจะต้องว่าเอียงไปฝ่ายของของชาวบ้าน นะเอาความถูกต้องเท่านั้นที่จะอยู่ร่วมอยู่ร่วมกันได้นะครับเราจะ ไปพื้นที่นะครับ ไปดูเรื่องเรื่องนี้ด้วยแต่ เรื่องเร่งด่วนเนี่ยอย่างท่านตโลบอกว่าโดนดำเนินคดีจำนวนมากในการชุมนุมเนี่ยเรียกร้องไปทางรัฐบาลได้ไหมครับว่า อย่าเอาผิดเขาเลย ไปดูเจตนาเขา เจตนาของชาวบ้าน ที่เขามาทำอะไร ไม่มีเรื่องของผลประโยชน์ทางการเมืองไม่มีเรื่องของฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล หรือไม่โจมตีรัฐบาลแต่เขามาถาม ถามสิทธิ์ถามสิ่งที่ เอ่อ เขาได้สัญญาได้รับสัญญากับรัฐบาล ไปดูเจตนาหากเจตนาบริสุทธิ์เจตนาไม่ได้กระทำความผิดเนี่ย คดีอาญาเนี่ยมันขึ้นอยู่เจตนาเท่านั้น ไม่ใช่ขึ้นอยู่ตัวบทกฎหมาย อย่างเดียวนะครับก็ขอเรียกร้องไปทางรัฐบาลว่า อย่าเอาผิดเขาเลยนะเพราะว่าเจตนาเขาเป็นเจตนาที่ ที่มาทวงสิทธิของเขานะครับแล้วก็ชุมนุมโดยปราศจากอาวุธและสงบด้วยด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็หากว่าการชุมการประชุม ของกรรมาธิการเราและตรงกับ กรรมาธิการตำรวจนะครับก็จะขอให้มีการประชุมร่วมแล้วก็จะให้ท่านประธานสภานะครับเป็นคนตัดสินใจว่า เป็นหนึ่งประชุมร่วม กันวันพฤหัสหน้านะครับสองใครเอ่อเป็นเจ้าเป็นเจ้าภาพ ตำรวจหรือ การกฎหมายเป็นเจ้าภาพในการประชุมนะครับส่วนที่ บุคคลที่ต้องเชิญมาเนี่ยชัดเจนคือตำรวจ นะครับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านต้องมา แล้วท่านโรมบอกว่าอยากจะคุยกับท่านผบตร นะครับ เรื่องของนโยบายว่าการปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายกับผู้ชุมนุม ให้มันชัดเจนว่าตรงไหนมันผิดไม่ผิดก็ออกมาบอกสังคมด้วยว่าการชุมนุมยังไงถึงจะต้องผิดทำไปชุมนุมยังไงต้องการสลายการชุมนุม นะครับ ก็ก็มีเชิญนะครับผบตร นะครับท่านต้องมา เรื่องของนโยบาย นะครับที่ที่สั่งผู้บังคับบัญชาของท่านกับ ปฏิบัติกับผู้ชุมนุมสองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับเพราะเพราะท่าน หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับแล้วก็ผู้ปฏิบัติหน้าที่วันนั้นนะครับ นะครับต้องมานะครับก็กรรมการสิทธิ์นะครับก็ต้องมานะครับก็ ก็ขอให้ ขอให้โอกาสเราหรือว่าการทำหน้าที่ผู้แทนราษฎรกรรมาธิการการกฎหมายจาก ที่ประชาชนเลือกมาเป็นตัวแทนเนี่ยผมก็ พร้อมคณะมีทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลจะทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วก็ให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายนะครับครับขอบคุณครับ
กรณีเรื่องสลายอะค่ะ อันนี้เชิญตำรวจจริง แต่ว่ากรณีที่บอกว่าจะตรวจสอบเรื่องนิคมอุตสาหกรรมจะนะค่ะว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์ไหมคะอันนี้จะเชิญใครบ้างคะต้องถึงขั้นเชิญนายกเลยไหมคะ
คือแยก แยกเป็นสองประเด็นประเด็นเร่งด่วนเนี่ยหนึ่งเนี่ย การสลายการชุมนุม และ จะถามว่าตำรวจเนี่ย ใช้อะไรเป็นดุลพินิจว่าต้องสลาย ใช้เสียงตบมือ หรือมีการชุมนุม เท่านั้นที่จะมาเรียกร้องสิทธิ์ นะครับ บางทีการการชุมนุมมีเสียงตบมือไม่เห็นมีการสลายเลย นะและทางนี้เขาไม่เรียกร้องสิทธิ์ต้องใช้ความรุนแรงดำเนินคดีเขา นะการชุมนุมที่ที่บอกว่ามากันเยอะๆแล้วตบมือเนี่ยก็ไปกีดขวางการจราจรเหมือนกัน ก็ต้องถามว่าอะไร ถูกหรืออะไรผิด ทำไมเลือกปฏิบัติกับกลุ่มที่เขาไม่ได้เรียกร้องสิทธิ์ และกลุ่มที่มาตบมือไม่เหมือนกันนะ นะ
หมายถึงว่าอีกเรื่องหนึ่งอะค่ะที่
อีกเรื่องหนึ่งเราจะลงไปพื้นที่แน่นอนว่ามี มีผู้ได้รับผลประโยชน์ นะเป็นนักการเมือง นะระดับชาติหรือไม่ นะ จากพื้นที่เกษตร นะครับเปลี่ยนผังเมืองเป็นพื้นที่อุตสาหกรรม มันมีอะไรที่ผิดปกติหรือไม่แล้วก็เลยกลายเป็นเป็นละเมิดสิทธิชุมชนเขา นะครับเขาควรจะทำเกษตรทำประมง นะครับกับว่าไอ้ไอ้ผังเมืองเขาเป็นเกษตรมากลายเป็น นิคมอุตสาหกรรมได้นะครับ
ถ้าเรื่องนี้มีระดับรัฐมนตรีเข้าไปเกี่ยวข้องเราจะดำเนินการยังไงต่อไป
ก็ถามต่อต่อหน้าเลยไว้หน้าไหม จัดให้มีข้อมูลมาแล้ว จัดให้ ไม่ไว้หน้าจัดให้ นะ